สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปพบกับ 10 สุนัขที่คนยุโรปนั้นนิยมเลี้ยงกัน แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. นั่นก็คือ Labrador Retriever Labrador Retriever เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในยุโรป เนื่องจากมีความเป็นมิตรและเข้ากับคนได้ง่าย มีความฉลาดและก็สามารถฝึกได้ครับ พวกมันมักจะถูกใช้เป็นสุนัขบริการ สุนัขล่าสัตว์ และก็สัตว์เลี้ยงในครอบครัว 2. German Shepherd เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นที่รู้จักเรื่องความภักดี ความฉลาด และก็สัญชาตญาณในการปกป้อง ซึ่งทำให้พวกมันเป็นที่นิยมเลี้ยงในฐานะสุนัขใช้งาน สุนัขตำรวจ และก็สัตว์เลี้ยงในครอบครัวเช่นกันครับ 3. French Bulldog French Bulldog ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในยุโรป เนื่องจากธรรมชาติที่น่ารักและก็ขี้เล่น ขนาดกระทัดรัดและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น 4. English Bulldog English Bulldog เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในยุโรป เนื่องจากความภักดี ความกล้าหาญและก็ท่าทางที่อ่อนโยน พวกมันมักจะถูกใช้เป็นสุนัขคู่หู และก็เป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่แตกต่าง และใบหน้าที่เยียวย่นของเขา 5. Golden Retriever Golden Retriever มักจะเป็นที่รักของใครหลายๆคน โดยความที่เป็นมิตรและอ่อนโยน มีทั้งความเฉลียวฉลาด และก็ความสามารถในการฝึก พวกมันมักจะถูกใช้เป็นสุนัขบำบัด และก็สุนัขช่วยเหลือ 6. Boxer Boxer เป็นสุนัขที่กระตือรือร้นและก็ขี้เล่น รวมถึงมีความภักดี และก็มีความรักต่อเจ้าของ พวกมันมักถูกใช้เป็นสุนัขเฝ้ายาม และก็เป็นสัตว์เลี้ยงของครอบครัวครับ 7. Staffordshire Bull Terrier Staffordshire Bull Terrier เป็นที่รู้จักจากความภักดี ความกล้าหาญและความรักที่มีต่อเจ้าของ พวกมันมักจะถูกใช้เป็นสุนัขใช้งาน สัตว์เลี้ยงในครอบครัว และเป็นสุนัขสำหรับแสดง 8. Yorkshire Terrier Yorkshire Terrier เป็นที่นิยมในยุโรปด้วยขนาดที่เล็ก บุคลิกขี้เล่น และก็รูปลักษณ์ที่โดดเด่น พวกมันมักจะถูกใช้เป็นสุนัขคู่หู และขึ้นชื่อเรื่องขนที่ยาวสลวย 9. ดัชชุน สุนัขพันธุ์ดัชชุน หรือว่าสุนัขไส้กรอก เป็นที่นิยมมากครับในยุโรป เนื่องจากขนาดที่เล็ก และก็ท่าทางที่เป็นมิตร และด้วยรูปร่างลำตัวที่ยาวเป็นพิเศษด้วย พวกมันจึงมักจะถูกใช้เป็นสุนัขคู่หู และก็ขึ้นชื่อเรื่องสัญชาตญาณในการล่าด้วย 10. ร็อตไวเลอร์ ร็อตไวเลอร์เป็นสุนัขที่มีความภักดี ความกล้าหาญ และก็มีพละกำลัง ซึ่งทำให้พวกมันเป็นที่นิยมในหมู่สุนัขใช้งาน สุนัขเฝ้ายาม และสัตว์เลี้ยงของครอบครัวในยุโรป พวกเขานั้นต้องการการฝึกอบรมที่เหมาะสม และก็การเข้าสังคมเพื่อให้แน่ใจว่า พวกเขานั้นจะมีพฤติกรรมที่ดี และก็สามารถปรับตัวได้ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 10 สุนัขที่คนยุโรปนั้นนิยมเลี้ยง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ